พี่บัวขาวจะขึ้นชกในวันที่ 21 นี้ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับอายุที่ 80 ปีเฮ้ยมันน่าสนใจมันน่ารู้สึกแบบมันไม่ได้ละนักชกชาวจีนหานเหวินเป่าคนนี้รู้สึกเจอคนนี้เลยเหรอเพราะว่าหานเหวินเป่าคนนี้รู้สึกแบบความดุเดือดโหดร้ายโหดอำมหิตโอ้โห
说，邱建良说，如果大东想里。
ปึก ปุก
พี่ไอ้นี่มันไม่ sub ช่องพี่อ่ะ
ใครไม่กด sub นี่เหรอไอ้เหรอไม่ใช่ไอ้เหรอไม่กด sub นี่เหรอไอ้ไม่กด sub เหรอ กด sub ให้ด้วยเข้าใจไหมไอ้กด sub ให้ด้วย โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดีแฟนคลับแล้วก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับในช่อง YouTube ช่องพี่บัวขาว บัญชาเมฆนะครับวันนี้เราก็นะครับมาพูดถึงเรื่องราวนะครับที่พี่บัวขาวจะขึ้นชกในวันที่ 21 นี้ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับหลากหลายคนก็ถามเข้ามานะทำไมพี่บัวต้องมาชกอีกเพราะว่าครั้งที่แล้วเราก็บอกไปว่าเราจะไม่มาชกที่เวทีมวยราชดำเนินอีกเพราะว่าเราก็แบบมาชกในหลากหลายสไตล์อยู่แล้วนะครับทาง เวทีนะครับก็แจ้งเข้ามาเกี่ยวกับสเกลเรื่องตำนานเรื่องของเวทีนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมันน่ารู้สึกแบบมันไม่ได้ละเป็นวันประถาปนามนะครับที่จะก้าวเข้าสู่ยุคที่ 80 ปีสองเกิดละว่างั้นสองศตวรรษเนาะมันต้องไม่ใช่ใครมันต้องเรา มันต้องบัวขาวมันต้องตำนานที่แบบให้มันสม ฐานะที่จะจัดยิ่งใหญ่นะครับวันนั้นเขาก็เลยจัดโอ้โหทางทีมราชดำเนินมาให้ดูนะครับว่าเขาจัดมันเป็นเวอร์ชั่นที่แบบเข้าไปแล้วมันไม่ใช่แค่ไปดูมวยมันเป็นเข้าไปดูแล้วมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องเล่าตำนานในเวทีตุ้มตำตุ้มโอ้โหให้มาดูภาพวันนั้นเลยแบบงานก็ต้องใหญ่ครับเพราะเขาทำให้กับเวทีมวยราชดำเนินคือเป็นเวทีที่เป็นวันที่ยิ่งใหญ่ครับแล้วก็สุดท้ายก็ต้องเขาก็ต้องหาคู่ชกมานะครับว่าจะชกกับใครไปได้นักชกชาวจีนหานเหวินเป่าคนนี้รู้สึกเจอคนนี้เลยเหรอเพราะว่าหานเหวินเป่าคนนี้รู้สึกแบบเราเคยเห็นสไตล์การชกเคยเห็นสไตล์การบู๊ของเราเราก็เลี่ยงเขามาหลายไฟต์แล้วที่จะชกกับคนนี้นะในสไตล์คิกบ็อกซิ่งเราก็ระดับต้นๆของเมืองจีนเลยว่าได้ตอนนี้นะครับเพราะว่าเขาเคยปราบนักชกไทยเราไประดับแนวหน้าไปหลายคนแล้วนะครับมีจอมทองมีไซโยกเขาปราบไปหมดแล้วแต่ไฟต์นี้เขาท้าชุดเราด้วยนะเขาท้าเรามาด้วยอยากจะมากระทืบเราถึงที่เลยว่างั้นบัดโทนะครับเลยทางราชดำเนินก็ได้โอกาสมาเจอเราเลยถามเราเลยว่าอยากชกด้วยไหมโอ้นะครับโอ้ก็ไม่เป็นไรดีกเลี่ยงแพ้ชนะเรื่องกีฬานะครับปกติช่างมันนะครับขอให้เอาชีวิตรอดมาก็พอบ่ตายหรอกวะแพ้แค่น้อยเดียวบ่ตายหรอกเก่งครับคนนี้เก่งนะครับหานเหวินเป่าคนนี้นะครับรู้สึกว่าเป็นนักชกที่แบบประเทศจีนที่แบบดุดันระเบิดตลอดคนนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดู ฟอร์มนะครับชก ในสไตล์การชกของเขานะครับอ่ะนี่ครับเป็นเรื่องราวที่พี่บัวขาวอยากจะชกวันที่ 21 นี้ครับก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนนะครับติดตามแล้วก็ถ้ามีโอกาสหรือมีเวลาก็ไปดูที่เวทีเพราะรับรองที่เวทีนั้นราชดำเนินนั้นมันเป็นรูปแบบใหม่ในการเข้าไปดูทุกคนต้องตะลึงเพราะว่าเขาทำ backup ทำโอ้โห ไฟ อลังการงานไม่ใช่งานสร้างงานเบิ้มเลยนะให้ทุกคนได้เห็นในการที่จะพี่บัวขาวชกวันนั้นอย่างแน่นอนเดี๋ยวไปดูคู่ชกก่อนแล้วกันโอ้ว่าจะมีความดุเดือดโหดร้ายโหดอำมหิตนะขนาดไหนเอาไปดูนี่ครับหานเหวินเป่าไป ปูปูปู ปู รู้ยังนี่ นี่ ปูปู
打斧，这会儿打的非常的出众，压迫式的打法。
ปูปูโอ้โหมีเข่าด้วยปูปูปู ดูเข่าเขาปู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 
上钩打进去了。
ปูปู
说邱建良说，如果大东强里面几个最讨厌的陪练就有韩文豹，
ปึ้ง ปู ปูหมัด ปูปูโอ้โห
说不管打多少个回合，他都是那个速率。
ปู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 โอ้โห นี่ครับ มีเข่ามี
看连续的进攻，后手
โอ้โหโอ้โห
打退了顶膝两个，
นี่
起码好像有点要放弃抵抗了。
左手摆拳再顶，
นี่ครับมีเข่า
左手摆拳再顶，低头就顶膝。
โอ้โห
是，
因为并没有护颈啊，没有护颈，所以可以
โอ้โหบุกอย่างเดียวครับดูดิ โอ้โห
连续顶膝，
点膝，
โอ้โห
对，
โอ้โห
继续，
นี่
这很好的犯规的打倒了。
ปูปูปู เรียบร้อย
一旦真的被打倒了，这样的选手很难起来了，
จึก
他实在是扛不住了。
เข่าหนักด้วยนะครับ ปูปูหกทองโอ้
啊，还要打，没错，
กระเพาะเยี่ยว
还打。
ไหล
但是韩文豹还会以这样的速率来进攻，
อือหือ
打斧后手摆拳，再一次，
起码要
哦，上钩，韩文豹后直拳塞到顶膝，
โอ้โห จึก
顶膝打斧，
打斧，
โอ้ย
右腿扫踢，
扫中段，
โอ้โหโอ้ยโอ้ย
再次顶膝，打斧顶膝，
迪马现在
พอแล้ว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 
哦，顶膝，哦，叫停了。在这场比赛当中，正如王一博老师所说，利用好了自己的优势，哎，同时呢，我们也看到他的进步和调整。
จึก โอ้โหเข่าเก่งนะลูกนี้โอ้โหเข่าหัว
TKO 对手获胜，比赛结果红方胜。
โอ้โหพลังเยอะครับ
เป็นไงบ้างพี่
ก็ นะครับก็ถือว่าพลังเขาเยอะนะครับพลังเขา
主要这一段时间能不能提高了这方面的这个
โหดมากพลังเขาเยอะจริงๆนี่ครับโอ้โหนี่ชกตีนด้วยกัน
属于这种装甲比较厚的选手啊。
我个人觉得就也许就恰恰因为他这个风格，他把这个体能都很平均的分配在了这个
เร็วด้วยครับปูปูโอ้โห
哎，是是是，对，
当中。
哦，打斧
漂亮。
漂亮。
อืม
啊！哦，史密森后腿扫踢，哇，再砍一腿，
哦，两个人这么打，还是看起来力量感十足啊。
นี่ โอ้โห
漂亮，后手打前摆，
沈明三还是有很多的这个动作来彰显自己的自信。
อือฮะ อือฮะอือฮะ
来换拳换重拳。
โอ้
两个人这种打法都是这种非常过瘾的打法。
โอ้
哦，刚扫踢踢到了，
โอ้
刚才如果这个力度再深一点，
打得非常精彩啊！这个是
เออ โป่งปูโอ้
从观众角度来讲，视觉冲击力非常强的这种。是的，
นี่ครับหมัดเก่งมาก
对，这种拼拳，阿豹怕过谁啊？
它是平均分配的这个力量。
平均分配。
<laughs>
โอ้โห
漂亮，
ดูหมัดหลังอันนี้อันตราย
走，接着走，
บึนแล้วครับเอา
漂亮，
哦，漂亮，
有
摆拳。
โอ้โห
在第三回合把
ปูอุ้ย
纯的这个5回合的体能的后2 回合压在了这个时候。
โอ้โห นี่ก็ทนเกิน
红方胜。
文豹获胜。
อันนี้แค่เบื้องต้นวิเคราะห์ไม่มีอะไรจะวิเคราะห์เพราะว่าเราก็คิดว่าเราต้องผ่านมรสุมหมัดเขาไปให้ได้นะเพราะว่าเขามีหมัดเป็นหลักแล้วก็หมัดหนักมากนะครับแล้วก็มีแรงเยอะมากเดินแบบว่าต่อยไม่หยุดไม่หย่อนอ่ะต่อยตะพื้ตะพือยังไงก็ดูแล้วก็น่าจะใช้เทคนิคการชกสไตล์มวยไทยไม่ให้เขาเข้าถึงตัวได้เนาะเอาแบบทีๆเตะๆหนีๆไปก่อนแลกกับมันไม่ได้ครับหมัดมันหนักเนาะโอเคครับการเตรียมตัวชกไฟนี้ไม่มีปัญหาครับนี่ซ้ำแขนครับโอ้ไม่ใช่แขนกล้ามครับนี่ไม่ต้องกลัวนะครับระดับยี่ห้อพี่บัวขาวแล้วไม่ทำให้เสียเสี่ยงแน่นอนครับไม่ได้ถือจะกินก็ไม่ได้กินง่ายๆต้องเหนื่อยหน่อยละเนาะมันก็ต้องเหนื่อยหน่อยละการจะกินพี่บัวขาวได้มันก็ต้องใช้พลังวิทยายุทธ8อรหันต์8ทิศหน่อยนะครับที่จะได้กินแล้วได้นะครับวันนี้ฝากทุกคนนะครับเวทีมวยราชดำเนินครับก้าวเข้าสู่ 80 ปีนะครับวันนั้นวันที่ 21 ที่จะถึงตัดเขาจัดบรมเทิมนะครับยังไงก็อยากให้ทุกคนเข้าไปดูสถาน เข้าไปดูในเวทีจริงนะครับว่าเขาจะจัดในรูปแบบไหนแล้วก็แบบเป็นการจัดแบบอลังการตำนานที่เวทีมวยราชดำเนินเกิดขึ้นเขาจัดแบบไหนยังไงก็เดี๋ยวติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพี่บัวขาวที่ 21 นี้ครับที่จะชกกับไอหานเหวินเป่าเนี่ยครับทุกคนได้ดูนะครับมันแน่นอนครับเตรียมตัวอีก10 กว่าวันเนาะอีกกับ10 วัน10 กว่าวันเจอกันแน่นอนครับอ่ะเดี๋ยวฉีไปซ้อมมวยต่อละจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เรานะครับอย่างไรให้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามอีกคือเก่านะครับสิสู้เอาดอกสู้บ่ได้สิกัดหูโอเบแมนสิสู้คือเก่านะครับอ่ะขอบคุณทุกคนครับติดตามครับขอบคุณครับ